สองดอก
ป๊า
อุ้ย อ๋อมีไข่พร้อมครับ
ป๊าด ดอก
สดๆงามๆครับ ครับ ดอกเห็ด ครับพี่น้องครับ พอแล้ว โอ้ย ร่างการนักเด้อหวาน
เว้ย
โอ้ เหลียวมาครับ เพิ่งไป
โพดโพข้างนอกบ้านเนาะ
นี่แหละนะ โอ้ย งามๆ
งามคักเนาะ แต่สิจุ่มใหญ่คัก
โอ้ แม่ละ เบิ่งขาแม่
เฮ็ดดีๆ สิหัก เฮ็ดดี
ๆ โอ้ย ดอกใหญ่พี่น้อง
โอ้ย ดอกแฮงใหญ่
ดอกใหญ่
เออ ขาใหญ่คัก
มันคือเก่า
เสียงตาเลย
มันๆครับพี่น้องครับ ฝนตกก็ได้เก็บคือเก่า
เบิ่งดอกเห็ดโลด
สี่ดอกครับ แบบงามครับ ครับ เบิ่งขามันครับ ว่าใจครับ ขาใหญ่พี่น้อง
สังเกตเบิ่งดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง
ครับ
เอาสังเกต
เห็ดขาใหญ่ครับ
โอ้
โอ้ย
นี่ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่กำลังรับชมอิหล่าบ้านนาชาแนลอยู่จ้ะ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะหาเก็บเห็ดจ้า มาเบิ่งเลยจ้า พ้อไว้แล้วเนาะ จ้า ดอกใหญ่ดอกงามคักจ้า น้องเนย งัดกันเลยจ้าพี่น้อง
ขี่รถมาก็พ้อครับ ทันได้ดับเครื่องครับ เหลียวมาครับ
จ้า เบิ่งใกล้ๆ
งามๆครับ
ไปหานำกันอีกจ้า มันหมานจ้า มื้อนี้พามาเลาะหาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง มากับทีมงานหลายคนจ้า ป่า เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งจ้า
สวัสดีครับ ปล่อยเลยครับ คุณหมันเห็ดครับ นี่ยังตาเป่าอยู่ครับ
จ้า
เห็ดปวกตัวนี้
เอาเห็ดปวก
นั่น หมันอีหลี
เอ้ย แต่ว่ามาฮอดนะจ๊ะ เพิ่นได้เห็ดปวก
คือหมันว่าคือหมู่เห็นเนาะ
เห็ดปวก เห็ดปวกน้ำฝนจ้ะ
ข้าดำ
เห็ดปวก เห็ดปวกน้ำฝน
ขูดแล้วเป็นข้าขาว
จ้ะ เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งอีกเนาะจ้ะ ไปค่ะ อยู่ในอุ้มไม้จ้า น่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวพาไปเอาทางพุ้นจ้า เดี๋ยวพาไปเวียนเอาทางพุ้นเนาะ เขาทางพี้ เขาทางพี้ น่ะ เห็นบ่จ้า โอ้ย คันอันบ่ทันน่ะบานเนาะจ้า คือสิดอกหมกกูกบักใหญ่นึงเนาะ เบิ่งโลดจ้าพุ้น เอ้ย ล้ม ล้มป่องงองเลย นั่น โชว์จ้า โชว์ โชว์ ดอกบักใหญ่เลยจ้า พุ้นน่ะ พุ้น เฮ้ย จ้า เดี๋ยวพาไปหาเบิ่งอีกจ้า เบิ่งโลดจ้า สีครึ้มๆ จ้า มื้อนี้ ฟ้าฝนอากาศก็เลย จ๊ะเอ๋อีกแล้วจ้า เบิ่งโลดจ้า พ่อแม่พี่น้องสังเกตซอยกันจ้านะ เห็นบ่จ้า เห็นนิดเดียวนะ ย่างมาพอดีนะจ้า มาจ๊ะเอ๋เพิ่น เปิดเบิ่งจ้าบาด ลี้อยู่ดีปานใดเฮาก็สามารถมองเห็นนะจ้า แวบเดียวเองเมื่อกี้ จิ้มจ้าบาด เบิ่งใกล้ๆ กันจ้า น่ะ ดอกเพิ่งแตกออกจากดอกนะจ้ะ เพิ่งแตกออกจากไข่ ดอกงามๆ เลยจ้า จ้ะ ฝนก็ฮ้อมรินมาแล้วพี่น้อง ฟ้าวไปหาจ้า ใส่ตา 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 น่ะ ไปหากันอีกจ้า เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง นั่นจ้า นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวพาไปกินอีกจ้า นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า นั่น งัดเลยจ้า ดอกงามคัก งกกูกอยู่พี่น้อง มันนี่ล่ะจ้า จ้ะ ดอกงามค่ะคุณ ดอกสวยๆพอดีเลยจ้ะ ไปใส่ตาพันจ้า น่ะ เออ ดอกงามค่ะ ดอกบานก็ได้จ้า เดี๋ยวพาไปหาอีกเนาะพี่น้อง
มาครับ เห็นแล้วครับ หมู่หนึ่งครับ เห็ดระโงกครับ
เบิ่งแน่ล่ะจ้า
ฝนก็ตกครับ มาเก็บกันเลยครับ โอ้
โอ้ โอ้
ดอกหนึ่งครับ ดอกงามมาก ใส่ตาครับ
เบิ่งตาเพิ่น เพิ่นย่างไปผู้เดียว เพิ่นเก็บมาเต็ม นี่ครับ พร้อมจะเต็มตาแล้วจ้า เว้ย ดอกนี้นะ น่ะ
โอ้ ฝนก็ตกครับ
ฝนหน่อยถืกแฮงดอกเหลี่ยมงามค่ะคุณนะ ซ้อนๆเนาะ เออ จะเต็มตาเพิ่นละ <laughs> โอ้
นี่ครับ ตามานครับ
เบิ่งในตาเพิ่นจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้ ลุ้นกันต่อครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ ย่างไปคนละทางกับเพิ่น เพิ่นเอามาพร้อมจะเต็มตาละ ไปจ้า ไปหากันอีกจ้า หากัน
หาไปครับ เห็ดบ่ ฝนถืก ครับ เห็ดระโงกปลอม <laughs> เห็ดพี่เบียร์ครับ ว่ามันฟองแท้ เบิ่งดอกเลยครับ เห็นดอกหนึ่ง
นี่จ้ะ ขามันจะยาวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ
ตัว เห็ดตัว
เห็ดพี่เบียร์จ้ะ
คือครับ เนี่ย สามดอก นี่นั่น เห็ดดอกพวกดอก
ว้าว อู้ มันอยู่โคกที่สั่น
งามครับ
อุ๊ยตาย
ไปจ้า
แม่ละแม่ละ
กิมนำกันเลยจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า
ครับพี่น้องครับพอแล้ว โอ้ย ร่างการนักเด้อหวาน
เว้อ
โอ้เหลียวมาครับเพิ่งไป
โผดโผข้างนอกบ้านเนาะเว้อ
ครับเบิ่งนั่นด่วนที่น้อยครับเพื่อสิเห็น
อนุญาต
เบิ่งขาเบิ่งขา
อันซ่อนอันซ่อนซ่อนซ่อนเบิ่งขาเห็ดพี่น้อง หุ่นเลี้ยงสายหลายอยู่จ้าหุ่น บื้อ เกี่ยมเลยจ้าเกี่ยมเลยบาน
นี่แหละนะ
ดอกใหญ่
โอ้ยงาม
งามคักเนาะ
โอ้ยจนสั่น ครับดอกหนึ่ง
แต่สิจุ่มใหญ่คัก
อู้แม่ละเบิ่งขาแม่
คิดดีๆสิหักคิดดี
โอ้ยดอกใหญ่พี่น้อง
ๆโอ้ยดอกแห้งใหญ่
ดอกใหญ่
ดอกนี้ใหญ่โพด
ครับ โอ้ยใส่ตาผัน
ใส่ผู้ใดตัวกิน
มันสิเตียงกันครับ
เต็มกระตา
เอากล้วยออกจากกัน
ดอกยักษ์กัน
เออ ขาใหญ่ค่ะ คนเห็นบานนี่เนาะ
คำมาบานแล้ว
เห็ดคนมัน
บานนี่
มันคือเก่า
เต็มกระตาเลย ว้าย
โอ้
อุ๊ยจ้ะ
มันๆครับพี่น้องครับ ฝนตกก็ได้เก็บคือเก่า
เบิ่งดอกเห็ดโลด
สี่ดอกครับ แบบงามครับ
อื้อ
เตะตาครับ โอ้ ห้อมเต็มตาแล้วครับ ครับ เห็ดระโงกใหญ่ครับ เต็งกัน เปลี่ยนจักหน่อยครับ ฝนตก ขาใหญ่ครับ
เออ คือขาใหญ่แท้ฮะ
ฝนตกใส่กระตา
ขาต่ำดีเนาะ
ครับ เบิ่งขามันครับ ว่าใจครับ ขาใหญ่พี่น้อง
สังเกตเบิ่งดอกเห็ดจ้ะพี่น้อง
ครับ
เอาสังเกต
เห็ดขาใหญ่ครับ
โอ้
โอ้ย
ย ย่างมาแนมเห็นแต่ไกลละจ้าพุ่น เพิ่งใบตองอยู่จ้ะ นี่จ้ะ น่ะ มันขึ้นบ่ได้ จ้ะ ปาดตีนไว้ ดอกอันใดก่อนก็หอมบานแล้วจ้ะ มะกุก <laughs> เดี๋ยวไปหาไปลุ้นนำกันอีกจ้า พี่น้องเบิ่งได้ละจ้า แนมเห็นแต่ไกลเลยพุ้นน่ะ อุ้ย หมูกุกอยู่จ้า เบิ่งใกล้ๆจ้า เบิ่งใกล้ๆ น่ะ โอ้ย หมูกุกอยู่จ้า ตาซ่อนคักพุ้นน่ะ เอ้า อยู่ใกล้ๆข้างๆก็มีจ้า พี่ๆๆๆ โอ้ย อยู่ข้างก็มีจ้านี่ นี่ใกล้กันเลยจ้าน่ะ นั่น ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ย งัดจ้ะพี่น้อง งัด งัด โอ้ หมูกุกบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่งใกล้ๆกันเลยเนาะ โอ้ เบิ่งดอกเห็ดจ้ะ นั่น แล้วดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง โอ้ เฮ้ย ดอกงามคักจ้ะ โอ้ เบิ่งดอกเห็ดบัด นี่นะจ้ะพี่น้อง พุ้น โอ้ย ตาซ่อนคักจ้ะ ย่างมาหมูกุกอยู่จ้ะ แนมเห็นแต่ไกลเลย ได้หลายละเด้อพี่น้อง เนี่ยละจ้ะ น่ะ เห็ดระโงกดอกงามๆสวยๆจ้า เดี๋ยวพาไปหาอีกจ้า ไปลุ้นอีกก่อนจะกลับบ้านเนาะจ้า มันก็ใกล้จะค่ำแล้วจ้า จักหน่อยเฮาก็จะพากลับแล้ว เดี๋ยวไปหาอีกจ้า ฟ้าวหาอีกเนาะ พอได้ตื่มกัน ไปจ้า ไปลุ้นอีก
นะครับ เบิ่งห้อยเขาเจ้าเก็บ เก็บที่เดียว อู้ ของแท้
ใส่ละ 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 บื้อ เห็นแต่ไกลเลยจ้า
โอ้ย ครับ เบิ่งไกลครับ ดอกนี้
โอ้ย
สองดอก
โอ้ย
เอาไว้มันดอกเดียว สองดอก
ป๊าด
อุ้ย โอ้ มีไข่พร้อม คุณครับ
ไข่อยู่นี่บ่
ไข่อยู่นี่ข้าง
บื้อ
คนหมานเห็ดครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มายามใดหมานกว่าหมู่ครับ
เล็งไปทางใดก็จะแม่นงามเนาะ นะ
มาครับ มาเก็บนำกันนี่ครับ ครับ
อุ้ย ดอก
สดๆ งามๆครับ โอ้ ขากะงาม
เกลี้ยงกุนลุนเลยเนาะ
ครับ ดอกเห็ด
โอ้ย
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ดอกเห็ดงามครับ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย ใหญ่ๆครับ ใหญ่
ซ่อนเนาะ
ดอกใหญ่ครับ ดอกใหญ่
เอาไว้จังได๋เนาะ จังสิคักปานนี้ โอ้ย เอาดอกน้อยมานำจ้า
ครับ อันนี้บ่เอาครับ อันนี้บ่เอาครับ ได้ดอกใหญ่แล้ว
นี่จ้ะ ดอกน้อยมัน
ไว้ผู้มารุ่น
พกไว้ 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 ป๊าด
นี่แหละครับ ดอกเห็ด ดอกน้อยอยู่ข้างกันกัน น้อยลื่นกัน โอ้ย
เฮ้ย ดอกเห็ด
เต็มตาอีหลีพี่น้องมื้อนี้ครับ
โอ้โห เต็มตาจ้า
คนมันเห็ดครับ
ไปจ้า ไปจ้า
ได้ดอกเห็ด
โอ้ย เพิ่นอ่อนซ้อนหมดเลย ครับ เพิ่นน่ะ เอามาอีกอะ
โอ้ย งามคัก
เบิ่งจังใดก็งามคักเนาะ
ครับ
เฮ้ย
โอ้ย
พูดนะ นี่ เต็มตา นี่ เต็มตา พี่น้อง เต็มตาละจ้า
ครับ ไปลุ้นต่อครับ
ตะขาใหญ่ๆ
หามันมีหมู่
ไปจ้า เดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกจ้า เบิ่งเห็ดจ้า ก่อนจะเมือ
ให้นั่นละ
เอ้ย นี่ตาอีหล่าบ้านนาชาแนลจ้า นี่ตาเห็ดยาหญิง
ตาคนหมัน
นี่จ้า ตาคนหมันเห็ด
คนหมันเห็ดขาวคือกันนั่น บ่ขาดจักเทื่อ
ตาใหญ่
ตาใหญ่ ตาแต๋ว
มันมาหน่อย
จ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตา
หกตาจ้า เบิ่งโลดพุ้น เห็ดระโงกยังมีคือเก่าจ้าพุ้น
เห็ดระโงกมันบานแล้ว คือมื้อจังมาใหม่
จ้า มาเบิ่งเลยจ้า ผลงานของมื้อนี้จ้า เห็ดระโงก หมานคือเก่าจ้า พุ้นน่ะ เอ้ย ผีเบิ่งแน่ละพี่น้อง
แต่ดอกใหญ่ๆงาม
ๆ ตายระโงกครับ
เอ้ย ตันสั่นนะ นั่นจ้า พุ้น
แต่ดอกใหญ่ๆ ตุปุติปิ
เออ ย่าหญิงกับหมานคือเก่าจ้า พุ้นน่ะ
ตาใหญ่ย่าแต๋ว
ตาใหญ่ย่าแต๋ว
ตาใหญ่ย่าแต๋ว ย่าพินหมานเบิดจ้า พุ้นน่ะ เออ จ้า สำหรับท้ายคลิปนี้เนาะจ้า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่าบ้านนาชาแนลแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้กันนำเด้อจ้า ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
เห็ดใหญ่ครับ
เห็ดน้อยค่ะ เห็ดน้อย
นี่จ้า ดอกเห็ดใหญ่
แฮงน้อย นี่แฮงน้อย
งาม
ๆ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า